เพื่อนๆคนไหนที่มีแผนกำลังจะสร้างบ้านบ้างครับ เราจะออกแบบบ้านยังไงให้งบไม่บานปลายโดยไม่จำเป็นทำให้ครบ ห้า ข้อนี้นะครับ เราอาจจะสร้างบ้านถูกลงไปเป็นล้านครับ สวัสดีครับ พี่วิจากช่องช่างเถอะ by พี่ปี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องการออกแบบบ้านให้ประหยัดงบแบบไม่บานปลายนะครับ ฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by พี่ปี้ในทุกช่องทางด้วยนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เวลาคนสักคนนะครับอยากจะมีบ้านใช่ไหมครับ มันก็จะมีอยู่ สองสาม option นะครับ มันอาจจะเป็นการไปซื้อบ้านโครงการนะครับที่เขาทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเรามีที่ดินอยู่แล้ว หรือว่าซื้อที่ดินมาอาจจะไปจ้างบริษัทรับเหมาเป็นบริษัทรับจ้างสร้างบ้านนะครับ แล้วก็มาสร้างบนที่ดินเรา หรือว่าในอีกกรณีหนึ่งครับเราก็อาจจะเป็นการออกแบบบ้านเองนะครับ แล้วก็หาบริษัทรับเหมาเนี่ยมาทำให้ ซึ่งแน่นอนครับในแต่ละวิธีมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปใช่ไหมครับ แต่ว่าหลาย ๆ ครั้งครับการที่เราเนี่ยเรียกคนมาออกแบบบ้านเองนะครับ แล้วก็จ้างคนมาสร้างเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยอาจจะอยากได้บ้านแบบที่มันพิเศษกว่าคนอื่นนะครับ หรือว่าเราเชื่อครับว่าการที่จ้างคนมาออกแบบแล้วเนี่ยแล้วสร้างเองมันจะถูกกว่าไปจ้างบริษัทรับจ้างสร้างบ้าน หรือว่าไปซื้อบ้านโครงการที่เขาสร้างสำเร็จแล้ว มันก็อาจจะจริงนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ เพราะโดยปกติแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่เขาสร้างเสร็จแล้วที่ขายในโครงการนะครับ หรือว่าเป็นบ้านที่ออกแบบโดยบริษัทรับจ้างสร้างบ้านเนี่ยจริงๆแล้วอะครับการออกแบบครับเขาออกแบบไว้ค่อนข้างดีตั้งแต่แรกแล้วครับ หมายความว่าออกแบบให้วิธีการใช้วัสดุนะครับ หรือว่าพื้นที่ใช้สอยต่างๆเนี่ยให้มันเหมาะสมกับความเป็นจริงมากที่สุดครับ หลายๆ ครั้งในหลาย ๆ คนเรามาออกแบบเองครับ โดยเราไม่ได้รู้หลักการอะไรบางอย่างครับ มันอาจจะทำให้ตัวบ้านที่เราสร้างอะครับมันแพงกว่าที่เราไปซื้อใช้ด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างที่เราจะต้องพิจารณากัน อันดับแรกเลยนะครับก็คือกำหนดความต้องการของตัวเองให้ชัดเจนนะครับว่าตัวบ้านที่เราสร้างอะครับมันจำเป็นจะต้องมีพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่นะครับมีกี่ห้องนะครับมีห้องอะไรบ้างครับเพราะว่าหลาย ๆ ครั้งครับเวลาเราออกแบบเองใช่ไหมครับเราก็จะนั่งคุยกันเราอยากจะได้ห้องนู้นอยากจะได้ห้องนี้แต่สุดท้ายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมานั่งตกผลึกกันให้ดีนะครับในครอบครัวครับว่าจริง ๆ แล้วว่าเราต้องการฟังก์ชันอะไรบ้างในการใช้สอยจริง ๆ แล้วก็ประเมินตั้งแต่แรกเลยครับว่าตัวพื้นที่ใช้สอยที่เราจะใช้ครับจะใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่จะได้ไม่บานปลายในช่วงเวลาที่เราทำแบบแปลนทำห้องขนาดต่างๆ และข้อสองนะครับอันนี้ตั้งแต่ในช่วงออกแบบเลยนะครับจริงๆอยากให้ไปดูนะครับว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องการนะครับมันมีความจำเป็นใช้จริงหรือเปล่านะครับซึ่งในเคสนี้วิมีทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยววิไปปะลิงก์มาให้นะครับมันจะเป็นเรื่องที่ถ้าเกิดว่าวิสร้างใหม่เนี่ยวิจะไม่ทำอีกแล้วนะครับอย่างเช่นเรื่องของการใช้กระจกบานใหญ่นะครับการมีสนามหญ้าหรือว่าการมีระเบียงนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะออกแบบบ้านจริงๆครับเราคงต้องมานั่งดูครับว่าฟังก์ชันเหล่านี้ครับที่เราฝันว่าเราอยากจะได้ครับจริงๆแล้วว่าเราได้ใช้งานมันจริงๆหรือเปล่าเพราะสุดท้ายครับนอกเหนือจากพวกนี้มันจะเป็นงบประมาณที่เพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็นแล้วครับเพราะสุดท้ายครับพอเวลาเราไปอยู่ในบ้านแล้วครับการแก้ไขเรื่องพวกนี้ครับมันแพงกว่าตอนทำตั้งแต่แรกด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นอันนี้ไปดูคลิปก่อนหน้าวิได้เลยนะครับสามอันนี้เราเข้ามาในบริเวณบ้านแล้วนะครับในบริเวณบ้านเองครับพยายามออกแบบให้มันมีเหลี่ยมมีมุมให้น้อยที่สุดนะครับหมายความว่าเวลาเราสร้างห้องใช่ไหมครับเวลาเราออกแบบห้องครับพยายามจะออกแบบเสานะครับให้มันเป็นจุดๆนะครับหมายความว่าสมมุติว่าระยะห่างกันห้าเมตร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 ประมาณนี้ครับก็วางให้มันเท่าๆกันนะเพราะว่าเวลาออกแบบนี้มันจะได้ ง่ายนะครับแล้วก็ประหยัดในการก่อสร้าง แล้วก็รวมถึงเวลาการก่อผนังด้านในนะครับอย่างที่เราพอนึกภาพออกครับถ้าเกิดว่าในบ้านนะครับเรามีการกั้นห้องให้มันเป็นซอกเป็นหลืบเยอะๆนะครับนอกเหนือจากต้นทุนที่มันแพงขึ้นแล้วนะครับการก่อสร้างมันก็จะยากขึ้นนะครับวิธีการใช้งานเนี่ยมันก็จะลำบากขึ้นด้วยครับถ้าเรามีแผนที่จะแบ่งห้องนะครับหรือว่าซอยห้องครับอาจจะทำเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับให้แยกเป็นสองส่วนนะครับในส่วนของโครงสร้างหลักครับตัวโครงสร้างหลักเนี่ยเราอาจจะใช้เป็นปูนตามปกตินะครับแล้วก็กั้นเป็นผนังใหญ่นะครับแล้วก็พยายามกั้นให้เป็นแนวตรงครับหมายความว่าโอเคสมมติว่าเหลี่ยมไหนมุมไหนใช่ไหมครับขนาดไหนที่เป็นห้องหลักที่เราต้องการใช้เนี่ยเราอาจจะก่ออิฐฉาบปูนตามปกตินะครับแต่ว่าในบริเวณด้านในอะครับในเกินเที่ยวอาจจะต้องซอยอะไรเพิ่มนะครับเป็นห้องเล็กๆหรือว่าเป็นเหลี่ยมเป็นมุมเพื่อการตกแต่งวางของอะไรก็ตามในลักษณะนั้นนะครับให้ใช้เป็นผนังเบานะครับหรือว่าเป็นส่วนของงานตกแต่งแทนก็ได้ครับนอกเหนือจากที่มันจะถูกกว่าง่ายกว่าแล้วนะครับเกิดเวลาที่เราต้องการปรับเปลี่ยนอะไรครับมันก็จะง่ายกว่าครับกับการที่เราใช้เป็นโครงสร้างเยอะๆเหลี่ยมๆเยอะๆเลยครับและสีนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับหลายๆคนเนี่ยจะมาบานปลายกันตรงนี้โดยไม่ได้ตั้งใจนะครับแล้วก็ด้วยความที่เราไม่รู้นะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราต้องการจะคุมงบให้มันอยู่ในงบประมาณที่มันควรจะเป็นนะครับไม่ให้งบมันบานปลายเนี่ยเราเนี่ยควรจะใช้ตัววัสดุนะครับหรือว่าใช้พวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่มันเป็นมาตรฐานให้เยอะที่สุดครับพวกเราก็พอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเวลาที่โรงงานนะครับเขาผลิตอะไรกันซ้ำๆใช่ไหมครับเป็นจำนวนมากแน่นอนครับต้นทุนมันก็จะถูกกว่าใช่ไหมครับถูกกว่าการที่เราจะไปสั่ง custom เป็นชิ้นตามขนาดนะครับหรือว่าตามแบบที่เราต้องการครับซึ่งในเรื่องนี้ครับมันก็จะเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านทั้งบ้านเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราออกแบบไว้ตั้งแต่แรกครับให้วัสดุที่ใช้เนี่ยมันเป็นวัสดุมาตรฐานนะครับงบประมาณมันก็จะถูกครับอย่างเช่นถ้าเริ่มต้นเลยนะครับพวกประตูหน้าต่างต่างๆนะครับอันนี้ถ้าเป็นไปได้ครับเราเนี่ยควรจะไปศึกษาตั้งแต่แรกเลยครับว่าตัวขนาดประตูนะครับตัวขนาดหน้าต่างไม่ว่าวัสดุเราจะใช้อะไรครับอาจจะใช้เป็นพวกเอ่ออลูมิเนียมนะครับใช้เป็นพวกประตูไม้นะครับหรือเป็นพวกประตู พี วี ซี ก็ตามครับให้เอาตัวขนาดมาตรฐานนะครับที่เขามีอยู่ในตลาดอยู่แล้วนะครับเอามาออกแบบเลยครับหลายๆคนนะครับเอาความต้องการเราไปทำก่อนใช่ไหมครับเช่นเราอยากจะได้ประตูกว้างเท่านี้นะครับเช่นประตูเขามีกว้างหนึ่งเมตรนะครับเราอยากได้หนึ่งเมตรเก้าเซนประตูเขามีสูงสองเมตรยี่สิบเราอยากได้สองเมตรยี่สิบสามเซนไอความต่างเล็กๆน้อยๆพวกนี้ครับราคาเวลามันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็น สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราออกแบบตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าโอเควัสดุเหล่านี้เราจะใช้วัสดุมาตรฐานที่มีแน่นอนครับราคามันถูกกว่าอยู่แล้วและคำว่าวัสดุมาตรฐานแบบนี้ครับอันนี้มันรวมถึงเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ครับถ้าเรามีตัวแบบนะครับหรือว่าตัวขนาดเฟอร์นิเจอร์ที่เราอยากได้ในใจอยู่แล้วครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราเอาตัวเฟอร์นิเจอร์กับขนาดเฟอร์นิเจอร์ลงแบบไปเลยอะครับอันนี้มันก็ทำให้เวลาเราตกแต่งครับมันถูกลงไปอีกนะครับเพราะว่าพวกเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวครับที่เขาทำสำเร็จมันก็ถูกกว่าไปทำ built-in อยู่แล้วใช่ไหมครับหรือว่าในกรณีที่มันต้องการจะทำ built-in จริงๆครับมันก็อาจจะเป็นลักษณะเขาเรียกว่าเป็นพวก modular นะครับพวกกึ่ง built-in นะครับก็คือพวกที่ตามแบรนด์ใหญ่ๆเขาทำกันนะครับเขาก็จะมีโมดูลมาตรฐานอยู่แล้วใช่ไหมครับหนึ่งอย่างเช่นอย่างตู้ด้านหลังเนี่ยครับเขาก็จะมีบล็อกมาตรฐานอยู่แล้วครับสี่สิบห้าเซนเก้าสิบเซนใช่ไหมครับความสูงที่เขามีเป็นบล็อกมาตรฐานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราออกแบบตัวเฟอร์นิเจอร์ครับไว้ตั้งแต่ตอนออกแบบบ้านเลยครับมันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันง่ายลงนะครับแล้วก็ประหยัดขึ้นครับเวลาเราต้องการตกแต่งจริงๆและสุดท้ายนะครับข้อห้าก็คือ พยายามมีหน้าต่างครับให้น้อยที่สุดนะครับแล้วก็เลือกตำแหน่งการมีหน้าต่างให้เหมาะสมครับอันดับแรกเลยนะครับต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าหน้าต่างเนี่ยครับถ้าราคาต่อตารางเมตรนะครับยังไงมันแพงกว่ากำแพงอยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นกำแพงก่ออิฐธรรมดาใช่ไหมครับราคามันก็ตารางเมตรหนึ่งมันไม่กี่ตังค์อยู่แล้วครับแต่ถ้าเกิดว่าพอมันเป็นหน้าต่างขึ้นมาครับไม่ว่าจะเป็นพวก พี วี ซี นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอลูมิเนียมเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยราคาต่อตารางเมตรมันแพงกว่าอยู่แล้วและนอกเหนือจากตัววัสดุที่มันแพงกว่านะครับหน้าต่างจริงแล้วมันใช้งานยากมากนะครับเพราะว่าบ้านเราเป็นประเทศที่มันร้อนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆครั้งพอเวลาเราติดหน้าต่างไปทำหน้าต่างไปในมุมใดมุมหนึ่งครับโดยไม่ได้ดูมุมของแสงหรือว่าลักษณะการใช้งานนะครับนอกจากมันจะไม่ได้สิ่งที่เราต้องการแล้วมันอาจจะกลายเป็นปัญหาในอนาคตด้วยนะครับเช่นเราอยากจะได้ติดหน้าต่างให้มันดูสวยงามนะครับอากาศลมระบายได้ดีแต่ปรากฏว่าสุดท้ายมันกลายเป็นจุดรับแสงทำให้บ้านมันร้อนดังนั้นเราควรจะต้องดูทิศทางให้ดีนะครับในทิศทางที่มันจะทำให้เกิดความร้อนจากแดดได้เช่นทิศใต้นะครับหรือว่าทิศตะวันตกครับถ้าอันเนี้ยไม่ได้จำเป็นนะครับไม่ได้จำเป็นมากๆก็ไม่ควรจะมีหน้าต่างนะครับทำทึบไปได้เลยนอกจากมันจะถูกกว่าแล้วครับมันยังจะทำให้ประหยัดเรื่องของแอร์นะครับหรือว่าเรื่องของความร้อนเข้ามาในบ้านด้วยส่วนในมุมที่เราต้องการแสงสว่างหรือว่าต้องการให้มันลมระบายจริงครับมันก็ควรจะเป็นทิศเหนือนะครับหรือว่าทิศใต้ครับแล้วก็ทำให้มันพอดีพอดีกับเท่าที่เราใช้นะครับเอาแค่ในระดับที่เราต้องการก็พอแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ลมมันระบายครับหน้าต่างมันควรจะอยู่สองด้านนะครับในฝั่งเดียวกันนะครับหมายความว่าเป็นเหนือใต้นะครับหรือว่าจะเป็นตะวันออกตะวันตกก็ตามแล้วก็ขนาดของหน้าต่างเนี่ยถ้าให้มันฟังก์ชันให้ลมมัน flow เนี่ยขนาดของสองที่เนี่ยมันต้องใกล้เคียงกันครับเพื่อให้ลมเข้ากับลมออกเนี่ยมันระบายใกล้เคียงกันก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ไอเดียในการออกแบบบ้านไปนะครับอย่างที่บอกครับว่าถ้าเรารู้ทั้งห้าเรื่องนี้ทำครบทั้งห้าข้อนี้ครับแล้วมีการปรับแบบตั้งแต่ในช่วงการออกแบบเลยนะครับแน่นอนครับงบประมาณที่เราจะใช้ก่อสร้างมันลดลงแน่นอนนะเพราะฉะนั้นไปดูให้ครบนะครับไปดูรายละเอียดให้ครบแล้วแล้วก็ทำให้ครบตามห้าข้อนี้ครับถ้าชอบความรู้ดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by พี่วินัยทุกๆช่องทางด้วยนะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้เลยครับแล้วเดี๋ยววิทำให้ครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ